โอเคพร้อมนะคะ
ครับผม
เรื่องดีมาแล้วประเดิมต้นปีด้วยเรื่องใหม่
เรื่องดี ครับผม
เรียกได้ว่าเปิดศักราชใหม่
เปิดศักราชใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบหก ครับ
อ่ะ
ลุ้นว่าจะมีอะไรโอเค
ลุ้น ลุ้น อ่ะ เรื่องราวของเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจยังไง
อืม
ค่ะ
ผมว่าความน่าสนใจเรื่องนี้
อ่ะ
ในแง่แรกคือเป็นเรื่องของนักธุรกิจทั้งสองคนละกันมีความมีความโตขึ้นบทบาททั้งคู่มีบทบาทที่โตขึ้นแล้วก็เชื่อเฉือนมากขึ้นเนาะแล้วก็จริงๆเนื้อเรื่องอ่ะ ถ้าไม่เคยอ่านนิยายมาผมเชื่อว่าเดาไม่ออกว่ามันจะไปในทางไหน แม้แต่แม้แต่เราเองอย่างเงี้ยบางครั้งก็ยังแบบ เฮ้ยมันพลิกแล้วขนาดนี้เลยได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนื้อเรื่องผมว่ามันสนุกมากมัน
อืม
มันมากกว่าซีรีส์วายที่เราเคยเล่นแต่ว่าผมมองว่ามันคือหนึ่งใน ซีรีส์ดีๆหนึ่งเรื่องเลยที่ทำให้คนสนุกกับเนื้อเรื่องได้ครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันมันมีทั้งเรื่องของความรักเรื่องของธุรกิจด้วยเรื่องของครอบครัวซึ่งผมรู้สึกว่าใครที่ดู Yesterday the Series เนี่ยจะได้จะสนุกกับการเห็นการเติบโตของตัวละครทุกๆตัวเลยครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องเนี่ยตัวละครมีเขาเรียกว่าพอเขาผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆไปมันมันมีการสวิช ในเรื่องของความที่ในเรื่องของแบบเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นครับน่าจะสนุกครับ
อ่ะในเรื่องคุณ
เส้นเรื่องนิดนึงว่าเออเส้นเรื่องมันเป็นมาอย่างไงเราเป็นใครเล่นเป็นใครกัน
ใครอะไร
อ่า
อืม
ต้องเล่นต้องใหญ่นะ
เริ่มที่พี่เขาก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะมามาขนาดนี้ต้องใหญ่นะ
ต้องใหญ่แล้ว
ผมนี่ผมชื่อเวียครับผมผมเวียนี่เป็นลูกของประธานบริษัท ชื่อวี
เป็นคนรวย
พีจี Group อ่า
อืม
เป็นลูกท่านของประธานบริษัท อ่าเป็นลูกของประธานบริษัทที่แบบเกิดมาชีวิตแบบตกอยู่บนกองเงินกองทองแล้วก็ ช่วยพ่อบริหารบริษัทมาเป็นค่นที่พร้อม
ใช
support คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเสมออะไรอย่างเงี้ยรวมถึง
ครั้งแรกที่รับบทคนรวย
อะไรนะครับ
เป็นครั้งแรกที่รับบทคนรวย
ไม่ไม่ไม่จริงๆพี่ประพายก็รวยนะครับ
เออ
เราเรารวยแล้วจนแล้วก็รวยอีกทีนึง
อ่า
ถือว่าสับว่างเป็นการสับว่างที่ดีอ่ะก็ก็เป็นเป็นบทหนึ่งที่ผมว่า
อ่ะ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่บูชาความรักแหละเขาเขาเขาศรัทธากับความเชื่อแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ เขาอยากที่จะ support อยากที่จะให้รวมถึงคนนี้คือเควินเควินใช่ในในช่วงแรกที่เขาเจอเขาเขามองว่าคนนี้คือคนที่น่าสงสารและพร้อมที่จะช่วยเหลือแต่
อ่ะ อ่ะ
อยู่ดีอะไรก็เกิดขึ้นไม่รู้
อ่ะ
กลับกลายเป็นเขาเองที่โดนหักหลัง
อ่ะแล้วคุณเควี่นะคะคุณทำอะไรคะ
อ่า ครับผมสวัสดีครับผมรับบทเป็นเควินนะครับเรียกสั้นๆว่าเควินครับ ครับผมก็ตัวละครเควินผมก็เป็น อยู่ในครอบครัวที่ฐานะคือร่ำรวยเรียกว่าพอๆกับเวียเลยแต่ว่าที่ พื้นเขาเรียกว่าพื้นฐานนันดรของเขาเนี่ย <laughs> เติบโตมาด้วยลำแข้งของตัวเองแต่ว่าด้วยความพยายามของตัวเองก็ทำให้เขาแบบว่าไต่เต้ามาจนถึงแบบว่าระดับเดียวกับทุกคนได้นะครับซึ่งผมมองว่าตัวละครตัวนี้มีความเป็นเด็กมีความใส่ซื่อด้วยความที่ว่าเขาจะต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองเลยทำให้ว่ากับบางเรื่องเขามีความใหม่มากๆแต่เขาก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำธุรกิจอยู่พอสมควรเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะงั้นก็พอหลังจากที่เขาได้มาเจอกับเวียแล้วเขาเปรียบเสมือนแบบ feel รักแท้ รักแรกรักแท้ที่แบบว่า เธอคือคนดีคนแรกที่เข้ามาในชีวิตฉัน
ไม่จริง
อ่าอ่าอ่า
ไม่แต่ว่าพี่ฟอร์ดเขาเคยพูดไม่เขาเคยพูดว่าพี่พีทเรื่องนี้ธงดำมีอะไรจะ
อ่าคืออยาก เออ
ใช่
แก้ตัวไหม
ไม่จริง
เออ
Green flag
อืม
ทุกคนอยากให้ทุกคนติด
แตงโมหรือเปล่า
แตงโม
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ก็ก็ก็เป็นอีกหนึ่งมันมันมันก็เรียกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่ง character ที่พี่กุบังพี่พีทละกัน
ใช่ผมว่าพลิกมากๆเลยเพราะว่าเป็นบทหนึ่งที่ยากเหมือนกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่ผมได้รับบทนี้
ใช่
อ่า
ทั้งพี่ผู้กำกับเอยหรือว่าคุณครูที่สอนการแสดงหรือแม้ทั้งตัวผมเองก็รู้สึกว่ามันยาก
มิติมันเยอะมิติมันเยอะ
มิติมันเยอะครับมันเหมือนตัวละครเขามี subtext ในหัวตลอดเวลาแต่หลังจากที่เราผมใช้เวลาเยอะมากทุกคนในการแบบศึกษาว่านิสัยเขาเป็นยังไงโลกนี้เป็น นิสัยเขาเป็นยังไง
เกือบเกือบ อื้ออื้ออื้อ
นิสัยเขาเป็นยังไงพยายามศึกษาให้ให้แบบว่าไปถึงตัวเขาจริงๆก็รู้สึกว่าอ่ะมันมีที่มาที่ไป
กราฟทัน ครับผม
ของเขาครับทำให้เราเข้าใจตัวเขามากขึ้น
อ่าฮะ มันมันเป็นเรื่องจากโปสเตอร์มันคืออยู่ความดราม่าโรแมนติกอะไรแบบนี้
ใช
มันจะมัน่จะต้องมีอะไรที่แบบว่าเออไม่เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยเห็นมาก่อนมี
สำหรับฟอร์ดพีทละกัน
สำหรับฟอร์ดพีทมีครับ
มันก็จะมีอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นสำหรับฟอร์ดพีทในใน character หลายๆอย่าง
อ่าใช่
ที่พอจะบอกได้
ที่พอจะบอกได้ทุกคนได้เห็นแล้วมีการมีการมัดมีการ พันธนาการบางอย่างเนาะในเรื่องนี้อะไรเงี้ยรอยรักวันวานคือ
ใช่ครับ รอยรักวันวานเป็นบาดแผล
ถูกต้องประมาณนั้นครับ
มันเป็นบาดแผลของวันวานเพราะฉะนั้นบางทีเส้นเรื่องที่ทุกคนอาจจะเห็นมันอาจจะแบบไม่ได้มีแค่เส้นตรงเส้นเดียว
ใช่
อ่า
มีทางเลี้ยวทางหักศอกบ้างอะไรบ้าง
มีหักศอกบ้างยูเทิร์นบ้างครับบางทีก็หลงทางบ้าง
พลิกล็อกกันน่าดู
อ๋อ
หลงรักไม่ไหว
ถล่มทลาย
ใช่ครับ
แล้วเห็นเห็นใน trailer มีแบบอย่างที่บอกโซ่แส้กุญแจมือมาครบ
เออ เออ
ต้อง
ต้องมีต้องมีสักคนธงดำแหละดูแล้ว
ใช่ไหม
มีดูมีความในใจ
ผมก็ไม่อยากจะพูดหรอก
มีคนในใจอ่ะอ่ะเราพูดออกมาพูดออกมาพูดออกมา
มีสิทธิ์แก้ตัว
แล้วประเด็นอะ
อ่ะ
ผมพูดบ่อยมากว่าผมอะไม่ได้ธงดำผมเชื่อผมธงเขียวแต่ทุกอย่างที่ทางพีทีปล่อยมา
อ่ะ อ่ะ
มัน ไม่ทำให้ผมเป็นดูเป็นคนธงเขียวเลย
เออ
แต่ผมอยากให้ทุกคนเชื่อมนะว่าเป็นอย่างนั้นจริง
อยากปกป้อง
อ่า
เราอยากปกป้องเขาเสมือนไข่ในหิน
อ่า อืม
ที่อยู่ในหินอีกทีหนึ่ง ไม่อยากให้เขาจะต้องไปเจอโลกภายนอกที่มันโหดร้าย
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเควินมีจุดประสงค์ที่ดีครับ Green Flag ครับผมโปรดเชื่อผมครับ
กินแฟกที่เป็นแบบมันเป็นแตงโม
เป็นเม็ดแตงโมข้างในสีแดงแจ๊ดเลยครับ
แสดงว่าต้องเป็นคนคลั่งรักใช่ไหม
โอ้ยอ่านี่คืออีกสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นสำหรับฟอร์ดพีทเพราะว่าสองเรื่องที่ผ่านมาจะเห็นว่าแบบตัวละครไม่ว่าจะเป็นพี่อภัยมหาสมุทรจะเป็นคนที่คลั่งรักตัวละครอีกฝั่งหนึ่งแต่สำหรับรอบนี้จะเปลี่ยนกันครับ
อ่าอ่า พระพลาย อืม
จะเป็นฝั่งผมที่แบบทุกคนจะเห็นว่าอุ๊ยความคลั่งรักผมเนี่ยที่มีให้กับตัวละครนี้เป็นยังไงทุกคนจะได้เห็น
เรียกได้ว่า คลั่งจนบ้ากันเลยล่ะ
ใช่ คลั่ง original เป็นคลั่งแบบ pure ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
คลั่ง original
คลั่ง original
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อ่ะฝากที่เรื่องนี้หน่อย
ครับผมก็ขอฝากด้วยครับ Yesterday Series ครับรอยรักวันวานนะครับทุกคนทาง วี ที วี Original นะครับทุกคนก็เป็นหนึ่งเรื่องที่พวกเราเนี่ยตั้งใจกันมากๆนะครับอยากให้ทุกคนได้รับอรรถรสใหม่ๆในปีนี้ครับ
อ่าใช
อ่า
่
โอเค
ไฟดับเป็นโอกาสให้เรานะครับ
ไฟดับเป็นโอกาสของเราแล้วที่เราจะได้โปรโมทแล้วว่า
ที่ได้ได้เฉิดฉายนะครับ
เฉิดฉาย
ใช่
สำหรับใครที่รอติดตามอยู่นะครับ สามารถดูเป็น Event First Premiere นะครับได้วันที่
ครับผม
ยี่สิบห้า มกรานี้นะครับ แล้วก็ อี พี แรกจะ on วันที่
ครับผม
เก้า กุมภาพันธ์นี้ครับผมทาง วี ที วี ครับ
อ่า
ครับผม
ได้ข่าวว่า เฉิดฉายอีกแล้ว
เฉิดฉาย
ใกล้วันเกิดพี่แล้ว
ใกล้วันเกิดด้วยอ่
อ่าใช่
เออเตรียมการไปยังไงบ้าง
า
เห็นว่าปีนี้ไม่พาเข้าวัดแล้วเออ
ไม่ไม่ไม่พาเขาละ
ไม่พัก
ปีแล้วฉันฉันจำได้ว่าเธอหลอกฉันขึ้นวัดภูเขาทอง
โอ้ยครับ ก็หลังจากที่ปีที่เราได้ได้รับ feedback จากพี่ๆสื่อทุกคนจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนว่าไม่อยากปีนเขาแล้ว
อ่า
ขออยู่ในห้องแอร์บ้าง
อ่า
มีโชว์ให้ฉันดูบ้างไหมปีนี้ก็เลยจัดให้เต็มๆเลยครับใช่ก็ปีนี้
อ่า อ่าปีนี้เธอเธอก็ลงแอร์ที่
ครับใช่เป็นห้องซาวน่าแทนครับ
อ่า
อยู่ในห้องแอร์ทุกคนเย็นฉ่ำเลยนะครับ แล้วก็ปีนี้โชว์แบบจัดเต็มรับรองว่าทุกคนน่าจะสนุกครับเพราะว่าปีนี้ผมมาในธีมค่ายรับน้องอ่าเพราะว่านึกถึงตัวเองที่แบบตอนที่แบบว่าเรา
อ่า อ่า
เราแบบว่าช่วงอยู่มหาลัยเป็นเด็กกิจกรรมแล้วรู้สึกว่าแบบช่วงนั้นมันสนุกมากๆก็เลยอยากจะพาทุกคนย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งว่าช่วงบรรยากาศนั้นมันมีความสนุกถึงขั้นไหนบ้าง
อ่า อ่า พีทเป็น พี่ว้าหรือเป็นพี
ผ่มเป็นพี่สันทนาการ
อ่า
อ่าเป็นพี่สันทนาการ
เขาเป็นหนุ่มสันมาแต่แต่ไร
แล้ว
ใช
อ่าและและ
เราแล้วเราเราเรา
่
เราเป็นอะไร
ยังรับหน้าที่ถือเค้กอยู่หรือเปล่าปีนี้
อ่า
เขาห้ามทำ
อุ้ย
อ่ะแล้ว ปีนี้มีคิวไหม
ผมผมไปต่างประเทศครับวันนั้น
โอ้ย
อุ้ยไปหรือเปล่า
ไม่ปีที่แล้ว
โอ้ ตัดจบได้เลยนะครับ
ปีที่แล้วยังแต่งตัวจัดเต็มอยู่เลยแล้วปีนี้เธอมีมีอะไรจะบอกเขาไหม
ปีตอนไอ้เอาพูดตรงนะก่อนที่เขาก่อนจะอะไรเนี่ยเตรียมไว้โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการ แล้วพี่พีก็มาพูดว่าฟอร์ดขึ้นโชว์กับพี่ไหม
อีเอ้าพี่ไม่ได้เฉลยเลย
เอาเฉลยแล้ว โอเค
โอเคแฟนๆเตรียม
อ่ะ
ไม่อยู่ประกาศอยู่อยู่ประกาศเกณฑ์แล้วดิ
มีสามโค้ด special hidden
อ่า
อ๋อเป็นนี่
เงาเป็นเงา
เออนั่นแหละทุกคนรู้แล้วว่าคือ
อ่า ป๊อป
เอาเอานั่นแหละเหมือนเขาเขาเขาก็ชวนแบบเอออยากเขาอยากด้วยความเป็นความเป็น
อ่ะ
reunion เขาอยากจะชวนเราไป
ใช่ครับ
reunion อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็
ผมก็เลย โอเคสิ่งที่วาดฝันไว้ว่าอยากจะทำให้เขา
อ่ะ
อันใหญ่หลวงของเรามันก็จะทำไม่ได้แล้วว่าเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับโชว์ของเขาให้มันดีเหมือนกัน
อ่า
เราเปลี่ยนแผนใหม่
ใช่ก็ต้องเปลี่ยนแผนไปไป
เปลี่ยนแผนใหม่
ผมก็เลยโละแผนใหม่เลย
แต่แต่แฟนๆยังไม่รู้ว่าโชว์อะไร
ใช่
ใช่ใช่ครับรอติดตามครับรับรองว่าอบอุ่นน่ารักสนุกแน่นอนรอบนี้ไม่เศร้าเลยครับ
อ่าเอ้ย
รับประกัน
ไม่เศร้าแล้วไม่เหนื่อย
เป็นการเชิดสิงโตครับรับน้อง
ไม่เศร้าและไม่เหนื่อย
เอา
ใช่ครับ คุยกับฟอร์ดแล้วว่างานเกิดฟอร์ดขนผ้า
เออ
อ่าของผมนั่งอยู่กับที่ครับ
แฟนๆที่จะไปต้องเตรียมตัวยังไง
อืม
แฟนๆที่จะไปจริงผมแบบว่าพยายามจัดธีมให้มีความเป็นค่ายรับน้องเพราะฉะนั้น dress code ต้องสำคัญอยากทุกคนจัดมาแบบเป็นชุดนักเรียนชุดยูนิฟอร์มสนุกสนุกได้เลยครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยมีความม่วนจอยเกิดขึ้นใครอยากเต้นลุกขึ้น
อ่า
feel รับ feel freshie feel freshie
เต้นได้ Feel Freshie
ใช่
ใช่
แสดงว่าต้องมีของรางวัล
ที่เขาบอกว่าย้อนวัยเยอะ
ครับ
ต้องมีของรางวัลให้แฟนๆสิสำหรับคนที่ใส่เดรสโค้ด
ของรางวัลผมมีรางวัลให้พี่แฟนคลับแต่จะเป็นรางวัลแบบไหนรอติดตามครับ
เออ
อ่าเป็น special
ทัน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 
ทัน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 
งาน งานอะไรเนี่ย
ก็คือเป็นเกียรติบัตรเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วเสมือนพี่พี่แฟนคลับทุกคนเป็นน้องปีหนึ่งปีสองปีสาม
ใช่
อ่า
ใช่
แล้วพี่พีทเป็นปีไหน
ใช่ ผมเป็นปีสี่เรายังไม่จบ ใช่เป็นพี่ปีสี่ที่แบบอยากจัดแบบว่าอำลาให้น้องๆทุกคนครับ
อืมปีสี่มากี่กี่กี่รอบ
ปีสี่มาประมาณแปดรอบแล้วครับตอนนี้
แล้วแล้วเล็งของขวัญวันเกิดของตัวเองไว้ยังคะปีนี้
เสียบตรงเลยเสียบตรง
ของขวัญวันเกิดตัวเองปีนี้
ไม่เสียบเสียบเครื่องมา
เป็นผลงานครับ รู้สึกว่าของวันเกิดปีนี้ผมผมอยากได้อะไรที่แบบว่านอกจากให้ตัวผมแล้วสามารถให้คนอื่นได้ด้วย
ฮุบ
ฮุบอย่างที่ผมบอกไปว่าเมื่อปลายปีที่แล้วจะมีอะไรบางอย่างแบบอยากทำเป็นผลงานของตัวเองที่แบบเป็นของผมจริงๆเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
original piece
อ่า
เพราะฉะนั้นปีนี้ทุกคนจะได้เห็น
อ่านั่นก็คือ
คือ
คือ
แทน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 ติดตามได้ใน Peachy Day ครับผ
เออ
ม
แล้วพี่ขวัญมีอะไรบ้าง
แล้วพี่ปอดล่ะมีอะไรบ้าง
คนข้างๆเล็งอะไรไว้เป็นของขวัญวันเกิด
เฮ้ยได้เหรอ
อุ๊ย
บอกได้ไหม
บอก
อย่าอึกอักอย่าอึกอัก
มีอ่ะมีเรามากกว่าหนึ่งชิ้นด้วยอ่ะพูดแค่นี้ครับ
อ๋อ
คาดหวังคาดหวังได้ใช่ไหม คาดหวังได้
ค่อนข้างที่จะคาดหวังได้
มา
แล้วทุกคนจะ
จำนวนชิ้นตามอายุหรือเปล่า
ผมเคยทำแล้ว
ปีแรกยี่สิบหกชิ้น
ปีแรกผมทำแล้วผมหมายว่าผมเคยแก้บั๊กนี้ไปแล้วผมให้ตั้งแต่เขาแรกเกิดจนถึงอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไปแล้วแล้วพอแต่พอยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเราก็ให้ทุกปีไงก็ไม่ต้องให้ย้อนกลับไปแล้ว
อ่า
ปีนี้ อายุหนุ่มอายุยี่สิบแปด
สองจุดเก้า
โอ้เย่
สองจุดเก้าปี
หรอ
สองขวบเก้าเดือน
แต่หน้าเขายังเด็กมากเลยเนาะ
โอ้เขาเด็กเนาะ
ใช่ไหม
ตัดผมมาด้วยนะคนเรียกว่าหลอกอายุเนี่ย
บอกว่าปีสองพันยี่สิบหก
จะมีอะไรจาก
จริงๆสองพันยี่สิบหกผมมีอะไรใหม่ๆแทบทุกเดือนเลยครับก็หลักๆ Only You ครับเพลงผมก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมีเวอร์ชันญี่ปุ่นแล้วก็เวอร์ชันจีนครับที่จะมี เอ็ม วี ปล่อยมาแล้วก็ลงสตรีมมิ่งครับแล้วก็เดือนหน้ากุมภาพันธ์ก็จะมี Pop Up Store ที่สยามเซ็นเตอร์ครับเช่นกันก็ยาวเลยทั้งเดือนก็ใครว่างก็มาพบมาเจอได้เดือนสามเดือนสี่ต่อไปก็ได้มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันยันทั้งปีเลยครับ
อ่า
สองพันยี่สิบหกนี้อะไรที่ได้ไปต่อ กับฟอร์ดพี
อืม อะไรที่ไปต่อกับฟอร์ดพีทสำหรับผมคือพี่พีทครับ
ว้าว
ว้า
ไม่โสดจริงเหรอเนี่ย
ย โอ้ย
ครับ
ถามว่าสมองไหลไปแล้ว
ไม่ไม่เราเราพูดอย่างนี้จริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าปีปีที่ผ่านมาเราเราฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะครับหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันมันมันเจออะไรเยอะหลายอย่างเนาะที่มันเออทั้งดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าโอเค
ใช่
เราสองคนต้องจับมือกันให้แน่นขึ้นเพราะว่าในบางครั้ง ในในบางครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่า แค่เราเชื่อใจกันครับมันมันมันจะผ่านไปได้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามเพราะนี้สุดท้ายก็คุยกันมากขึ้นช่วยกันเคลียร์มากขึ้นทุกวันนี้รู้สึกว่า มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอพี่พีแล้วก็อยากเจอพี่พีทุกวัน
อ่า
แล้วพี่นะคะอะไรได้ไปต่อ
พี่นะคะอะไรไปต่อ
อะไรที่ได้ไปต่อน้องฟอร์ดอยู่แล้วครับ
เอ
เอ
อ้
ย
ทำไมซื้อหวยไม่เคยถูกเลยนะ เดาถูกตลอด
และพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับอ่าอยู่กันมายาวๆก็
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับครับผม
อ่ะปีนี้จะได้เห็นแฟนมีต
ครับ
ปีนี้แฟนมี
แฟนมีตใช่ไหมครับ
อ่า
โอ้ด้วยความที่ว่าซีรีส์เรื่องที่สามกำลังจะ on ด้วยทุกคนเพราะฉะนั้นหลังจากที่ซีรีส์ on ไปแล้วเนี่ย มีอีเวนต์ต่อตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
ครับผม
เออไม่จมไม่หายแน่นอน
ไม่จมไม่หายไม่ตายราตินแน่นอนครับผม
ไม่หายแน่นอน ใช่
ฝาก
เราสอง
เราสองคนในปีนี้กับแฟน
อ่าครับผมก็ขอฝากด้วยครับ ฟอร์ด พีท สองศูนย์สองหกครับ ก็
New Year New Me
อ่าเป็นเป็นสองพันหกที่เราสองคนได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วยกันหลายอย่างมากนะในปีนี้ แล้วก็เป็นหนึ่งในปีที่เราจะได้เริ่มทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยตัวเองกันมากขึ้นอีกหนึ่งปีครับ ก็ฝากทุกคนด้วยได้พบอะไรใหม่ๆกับฟอร์ด - พีทในปี สองพันหก ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่องที่ สาม ของพวกเราทั้งสองคนนะครับ กับ Yesterday the Series รอยรักวันวานนะครับ ทุกคนสามารถติดตาม อี พี แรกนะครับ ได้ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครที่อยากมาดู First Premiere กับพวกเราและทีมนักแสดงทุกๆคนนะครับ สามารถมาดูได้ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับและในปีนี้นะครับจะบอกเลยว่ามีผลงานรอติดตามทุกคนอยู่อีกเยอะแยะมากมายแน่นอนครับผม
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ครั
บั
บ
เสร็จนะคะ
อ่ะ insert อ่าเสียบตรงกับ